บทที่ 4 ไล่พวกเขาออกไป นี่เป็นครั้งแรกที่เย่เฉินเจอหวังตงเสวียนเช่นกัน ไม่พูดไม่ได้ละหวังตงเสวียนสวยไม่มีใครเทียบได้เลย เธออายุ 20 ปลายๆหุ่นสวยหน้าตาดีดูสูงส่งและมีความสามารถมากๆเย่เฉินนั่งลงตรงหน้าโต๊ะทำงานของหวังตงเสวียนและพูดขึ้นต่อไปผมคงไม่ค่อยมาที่ตี้หอกรุป ดังนั้นเรื่องทางด้านตี้หอกรุปในภาพรวมยังคงต้องให้คุณเป็นประธานไปก่อนแล้วก็อย่าให้คนภายนอกรู้เรื่องสถานะของผม หวังตงเสวียนรู้ดีว่าตระกูลของคุณชายเย่ที่อยู่ตรงหน้าตนนั้นมีอำนาจมากสำหรับตระกูลเขาแล้วตี้หอกรุปเป็นแค่ส่วนเล็กๆไม่ต้องมาบริหารด้วยตัวเองก็เป็นเรื่องปกติ เธอจึงรีบพูดขึ้นคุณชายเย่ต่อจากนี้ไม่ว่ามีเรื่องอะไรคุณแค่สั่งฉันมาก็พอค่ะ ในขณะนั้นเองมีเลขาผู้หญิงคนหนึ่งเคาะประตูพลางพูดรองประธานหวังค่ะมีคนชื่อหวังเหวินเฟยพร้อมคู่มั่นของเขามาขอเข้าพบคุณค่ะ หวังตงเสวียนพูดขึ้นทันทีตอนนี้ฉันคุยกับแขกคนสำคัญอยู่ให้พวกเขารอไปก่อน เย่เฉินถามเธอคุณรู้จักหวังเหวินเฟยงั้นเหรอ หวังตงเสวียนรีบพูด ตระกูลของหวังเหวินเฟยเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนทางธุรกิจของเราธุรกิจส่วนใหญ่ล้วนพึ่งพาทางเราทางตระกูลเขาจึงพูดมาตลอดว่าอยากเข้าพบหน่อยที่จริงมาหลายครั้งแล้วล่ะค่ะ เย่เฉินพูดอย่างเย็นชานับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปตี้หอกรุปจะไม่ทำธุรกิจใดๆทั้งสิ้นกับตระกูลหวังธุรกิจอะไรที่กำลังร่วมมือและเตรียมจะร่วมมือก็บอกให้หยุดสหากตระกูลหวังยังสามารถหาเงินจากตี้หักรุปได้อีกสักแดงเดียวตำแหน่งรองประธานนี้คุณก็ไม่ต้องเป็นมันแล้ว เมื่อหวังตงเสวียนได้ยินเช่นนั้นก็กลัวขึ้นมาทันทีไม่ต้องถามก็รู้ว่าคนในตระกูลหวังคงทำให้คุณชายไม่พอใจแน่ๆดังนั้นเธอจึงรีบพยักหน้าแล้วพูดคุณชายไม่ต้องกังวลฉันจะสั่งให้ยุติความร่วมมือกับตระกูลหวังทั้งหมดเดี๋ยวนี้เลย เย่เฉินพูดบอกพวกเขาไปว่าตี้หอกรุปไม่อาจร่วมมือทำธุรกิจกับพวกกากๆได้แล้วก็ให้รปภ.ไล่พวกเขาออกไป หวังเหวินเฟยและเซียวเวยเวยกำลังรอด้วยความตื่นเต้นอยู่ด้านนอก ตระกูลหวังอยากเป็นพันธมิตรกับตี้หอกรุปมาตลอด ดังนั้นจึงหวังเป็นอย่างมากว่าจะตีสนิทกับหวังตงเสวียนได้ แต่คิดไม่ถึงว่าจู่ๆเลขาของหวังตงเสวียนจะพารปภ.มาจำนวนหนึ่ง หวังเหวินเฟยจึงถามเธอสวัสดีครับ รองประธานหวังมีเวลาที่จะให้เราเข้าพบไหม เลขามองเขาพลางพูดอย่างเย็นชาขอโทษนะคะ รองประธานหวังบอกว่าตี้หอกรุปไม่อาจร่วมมือทำธุรกิจกับพวกกากๆได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะยกเลิกความร่วมมือทั้งหมดกับตระกูลคุณ ว่าไงนะ หวังเหวินเฟยตกใจและประหลาดใจทำไมคำพูดนี้มันคุ้นหูจัง อ้อใช่เมื่อครู่ตอนที่อยู่ลานจอดรถเย่เฉินก็พูดแบบเดียวกันแปะ รองประธานหวังหมายความว่าไงแอหรือว่าจะยุติความร่วมมือกับตระกูลหวัง หวังเหวินเฟยรู้สึกปวดหัวขึ้นมาทันที เกิดอะไรขึ้น ยุติความร่วมมือทั้งหมดงั้นเหรอ ผลกำไรเกินกว่าครึ่งของตระกูลหวังได้มาจากตี้หักรุปทั้งนั้นเลยนะ ถ้ายุติความร่วมมืองั้นอำนาจของตระกูลก็ไม่ถูกลดลงไปเกินกว่าครึ่งหรอกเหรอ เขาไม่อาจยอมรับความเป็นจริงแบบนี้ได้จึงพูดตะโกนเสียงดังฉันจะไปพบรองประธานหวังฉันจะถามต่อหน้ารองประธานหวังให้ชัดเจน เลขาพูดขอโทษด้วยค่ะรองประธานหวังไม่พบคุณหรอกค่ะแล้วก็หลังจากนี้ไม่อนุญาตให้คุณเขามาในตี้หอกรุปอีกแม้แต่ก้าวเดียว หวังเหวินเฟยด่าทออย่างเดือดดาลเธอจงใจแกล้งฉันใช่ไหม พวกเราเป็นพันธมิตรระยะยาวของตี้หอกรุปบอกว่าจะยุติก็ยุติได้งั้นเหรอ เลขาไม่สนใจเขาหันไปพูดกับรปภ.อยู่ข้างทันทีไล่พวกเขาออกเข้าไปจับข้อมือหวังเหวินเฟยทันที
หัวหน้ารปภ. ตรงไป
จากนั้นบิดไปไว้ด้านหลังเขาอย่างแรง หวังเหวินเฟยร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดหัวหน้าเฉินพูดขึ้นรีบไสหัวออกไปซะถ้ากล้าก่อเรื่องที่ตี้หอกรุปอีกฉันเอาแกตายแน่ หัวหน้ารปภ.อย่างแกกล้าขึ้นเสียงกับฉันงั้นเหรอแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร หวังเหวินเฟยเพิ่งพูดจบหัวหน้าเฉินก็ตบเข้าให้แล้วพูดอย่างโมโหในตี้หอกรุปนี้แกจะเป็นอะไรได้ หวังเหวินเฟยดบตบจนรู้สึกเจ็บบนใบหน้าทว่าตอนกำลังจะระเบิดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เป็นพ่อเขาที่โทรมา พอรับสายปลายสายก็ตะโกนออกมาด้วยความเดือดเป็นฟืนเป็นไฟไอ้ลูกสารเลว แกไปก่อเรื่องอะไรไว้ฮะตอนนี้ตี้หอกกรุ๊ปต้องการยกเลิกความร่วมมือทั้งหมดกับเราแกไปหาเรื่องใครไว้ฮะ หวังเหวินเฟยพูดอย่างไม่ได้รับความยุติธรรมพ่อผมไม่ได้ไปหาเรื่องใครทั้งนั้นผมมาจะขอเข้าพบรองประธานหวังแต่แม้แต่หน้ารองประธานหวังก็ยังไม่ได้เห็นเลย ปลายสายพ่อของหวังเหวินเฟยด่าเป็นชุดคนของตี้หอกรุปบอกว่าที่พวกเขายุติความร่วมมือกับตระกูลหวังทั้งหมดก็เป็นเพราะแกมันกักไม่ได้เรื่อง ตอนนี้แกทำให้ตระกูลสูญเสียเป็นอย่างมากกลับมาเลยนะมาอธิบายต่อหน้าพ่อแกนี่ หวังเหวินเฟยโดนรปภ.ไล่มาจนถึงประตูใหญ่ของตี้หอกรุปพลางถือโทรศัพท์ด้วยความงุนงง ทันใดนั้นเขาก็นึกถึงเย่เฉินจึงถามเซียวเวยเวยอย่างอดไม่ได้เวยเวยหรือว่าจะเป็นเพราะพี่เขยไร้ประโยชน์ของคุณคนนั้นเขามีความสัมพันธ์อะไรกับตี้หอกรุปหรือเปล่า ฮะคำพูดของหวังเหวินเฟยทำเอาเซียวเวยเวยตกใจพลางครุ่นคิดเป็นไปได้ที่จะเกี่ยวกับพี่เขยของตนจริงๆแต่เห็นอยู่ว่าเขาเป็นแค่ไอ้ไร้ประโยชน์นี่ เมื่อคิดเช่นนั้นเธอก็ส่ายหน้าอย่างไม่ลังเลมันจะรู้จักกับตี้หอกรุปได้ยังไง มันมาเป็นคนล้างห้องน้ำในตี้หอกรุปยังไม่มีคุณสมบัติพอเลย ก็จริงหวังเหวินเฟยพยักหน้าพอนึกถึงพ่อที่กำลังโมโหอยู่เขาก็พูดขึ้นอย่างหดหู่ไม่ได้การแล้วผมต้องรีบกลับไปที่บ้าน ข่าวที่ตระกูลหวังโดนตี้หอกรุปยุติความร่วมมือทั้งหมดแพร่กระจายไปทั่วทั้งเมืองจินหลิงทันที ถึงแม้ไม่รู้ว่าทำไมตี้หอกรุปถึงแบนตระกูลหวังแต่ทุกคนล้วนรู้ว่าต้องมีคนในตระกูลหวังทำให้ตี้หอกรุปไม่พอใจแน่ๆ ตอนนี้ตระกูลหวังจบเห่แล้ว อำนาจตระกูลหวังลดดิ่งลงไปกว่าครึ่งเดิมทีมาตรฐานเกือบจะเทียบกับตระกูลระดับสูงได้อยู่แล้วแต่ตอนนี้กลับตกลงไปอยู่ระดับกลาง พอนายหญิงใหญ่เซียวรู้ข่าวนี้ก็โกรธจนตัวสั่นเหมือนกัน เธออยากยกเลิกการมั่นของเซียวเวยเวยกับหวังเหวินเฟยมากๆแต่ตระกูลหวังถึงจะตกต่ำแต่ก็เคยยิ่งใหญ่มาก่อนตระกูลเซียวไม่อาจล่วงเกินได้จึงทำได้เพียงยกเลิกไปชั่วคราวก่อน ณห้องทำงานของหวังตงเสวียน เย่เฉินรู้เรื่องทั้งหมดเมื่อครู่แล้วเขาชื่นชมสไตล์การทำงานของเธอเป็นอย่างมาก เย่เฉินพูดอย่างพอใจตงเสวียนเรื่องเมื่อกี้ทำได้ดีมากตั้งแต่วันนี้เป็นเงินเดือนของคุณจะเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่า หวังตงเสวียนทั้งตกใจและดีใจรีบยืนขึ้นแล้วโค้งคำนับให้เย่เฉินพลางพูดขอบคุณค่ะคุณชายเย่ เย่เฉินพยักหน้าพูดและก็ผมอยากให้คุณประกาศเรื่องออกไป 2 เรื่อง
ว่ามาเลยค่ะคุณชาย
เรื่องแรกคือเรื่องที่ตี้หอกรุปเปลี่ยนเจ้าของประธานคนใหม่เข้ารับตำแหน่งแต่ไม่ต้องเปิดเผยว่าประธานคนใหม่เป็นใครแค่บอกไปว่านามสกุลเย่ก็พอ เรื่องที่2ประกาศว่าตี้หอกรุปจะลงทุนที่เมืองจินหลิง 10,000 ล้านในการสร้างโรงแรมระดับ6 ดาวในขณะเดียวกันก็เริ่มเปิดประมูลพันธมิตรทั้งบริษัทก่อสร้างและบริษัทตกแต่งทั้งหมดในเมืองสามารถเข้าร่วมการประมูลได้ ธุรกิจหลักๆของบริษัทเซียวซื่อคือการตกแต่งนายหญิงใหญ่อยากร่วมทำงานกับตี้หอกรุปเอามากๆหากใครสามารถร่วมมือกับตี้หอกรุปได้คงกลายเป็นคนดังของบริษัทเซียวซื่อแน่ๆตอนนี้ตี้หอกรุปเป็นของตนแล้วแน่นอนว่าต้องมอบความสุขเล็กๆน้อยๆให้แก่ภรรยาตนอยู่แล้ว
บทที่ 5 ฉันจะลองดู
ข่าวทั้งสองเรื่องที่ตี้หอกรุปประกาศออกมาทำเอาฮือฮาไปทั้งเมืองจินหลิง ได้ยินมาว่าตี้หอกรุปเปลี่ยนเจ้าของตระกูลเซียวถึงได้เข้าใจว่าทำไมตระกูลหวังโดนตี้หอกรุปขับไสไล่ส่ง ดูแล้วเจ้าของคนใหม่ของตี้หอกรุปไม่ค่อยแยแสตระกูลอย่างตระกูลหวังนัก แต่คุณชายเย่นี่เป็นใครกันเขาสุดยอดเกินไปแล้วตี้หอกรุปที่มีมูลค่าหลายแสนล้านคิดจะซื้อก็ซื้อเลยคนรวยที่สุดในเมืองจินหลิงยังเล่นใหญ่ได้ไม่เท่าเขาเลย ในเวลาแค่แป๊บเดียวตระกูลต่างๆจำนวนเตรียมพร้อมที่จะเคลื่อนพลบ้างก็หวังว่าจะสามารถร่วมมือกับคุณชายเย่ผู้ลึกลับคนนี้ได้บ้างก็หวังว่าลูกสาวของตระกูลตนจะได้แต่งงานกับคุณชายเย่ นอกจากนี้ตี้หอกรุปยังมีโครงการจะสร้างโรงแรมมูลค่า 10,000 ล้านอีกทำเอาพวกบริษัทก่อสร้างและบริษัทตกแต่งทั้งเมืองจินหลงสั้นไปหมด ตั้ง 10,000 ล้านเลยนะ แค่หาวัสดุให้แค่นิดหน่อยก็ทำเงินได้มหาศาลแล้ว บริษัทจำนวนมากต่างหวังว่าจะแย่งชิงมาได้ หนึ่งในนั้นก็รวมไปถึงคนที่รักเงินยิ่งชีพอย่างนายหญิงใหญ่เซียวด้วย ตอนนี้นายหญิงใหญ่เซียวตื่นเต้นมากๆโปรเจกต์ใหญ่ 10,000 ล้านนี่เป็นโอกาสทองเลยนะเนี่ย ถ้าหากตระกูลเซียวมีความร่วมมือได้สักงานคนอื่นก็จะพลอยได้ดีไปด้วย ดังนั้นเธอจึงรีบออกคำสั่งทันทีให้ประชุมครอบครัวที่บ้านในคืนนี้พูดคุยกันว่าทำยังไงถึงจะเข้าไปมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์ใหม่นี้ได้ต้องมาทุกคนในคืนนั้นณคฤหาสน์ตระกูลเซียว เพราะนายหญิงใหญ่สั่งว่าทุกคนต้องไป ดังนั้นเย่เฉินจึงตามไปด้วย เขารู้ว่านายหญิงใหญ่ต้องปรึกษากันว่าจะทำยังไงให้แย่งชิงในโปรเจกต์ใหญ่ของตี้หอกรุปได้ ดังนั้นเขาจึงอยากใช้โอกาสนี้ช่วยให้เซียวชูหรันได้หน้าสักหน่อย เมื่อถึงคฤหาสน์ตระกูลเซียวทันทีที่เซียวไหหลงลูกพี่ลูกน้องของเซียวชูหรันเห็นเขาก็พูดดูถูกทันทีโอ้โหเฉินแกนี่หน้าหนาจริงๆแม่งยังมีหน้ามาพบคุณย่าอีก เซียวชูหรันพูดด้วยสีหน้าเย็นชาอย่ามาไร้สาระคุณย่าบอกว่าทุกคนในตระกูลเซียวต้องมาเย่เฉินเป็นสามีฉันแน่นอนว่าเขาก็เป็นคนในตระกูลเซียวเหมือนกัน เซียวไห่หลงพูดอย่างขบขันมันไม่ใช่คนตระกูลเซียวเป็นแค่ลูกเขยที่แต่งเข้าบ้านฝ่ายหญิงจนๆก็แค่นั้นแหละ เย่เฉินลูบจมูกพลางพูดกับเซียวชูหรันช่างเถอะคุณอย่าไปทะเลาะกับคนไม่มีสมองเลยรีบเข้าไปดีกว่าเดี๋ยวคุณย่าจะรอนาน เซียวชูหรันพยักหน้าไม่สนใจเซียวไห่หลงแม้แต่น้อยพลางพาเย่เฉินเดินเข้าไปด้านใน เซียวไห่หลงเห็นเช่นนั้นสีหน้าก็เยือกเย็นขึ้นมาทันทีเดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่ เมื่อเข้าไปในห้องโถงเย่เฉินกับเซียวชูหรันก็หามุมนั่ง ไม่นานนักนายหญิงใหญ่เซียวก็เข้ามาการประชุมครอบครัวเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ นายหญิงใหญ่เซียวนั่งหัวโต๊ะเธอเคาะโต๊ะแล้วพูดอย่างฮึกเหิมหลายปีมานี้ตระกูลเซียวรอโอกาสหนึ่งมาตลอด โอกาสที่จะทำให้พวกเราร่ำรวยที่สุดในเมืองจินหลิงในที่สุดตอนนี้โอกาสนั้นก็มาถึงแล้ว นายหญิงใหญ่เซียวพูดเสียงดังครั้งนี้ตี้หอกรุปลงทุนโปรเจกต์ใหญ่มูลค่า 10,000 ล้านหากใครสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมได้จะได้ประโยชน์อย่างมหาศาล อีกทั้งโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์แรกหลังจากตี้หอกรุปเปลี่ยนเจ้าของถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับตระกูลเซียวของพวกเรา หากพวกเราได้ร่วมมือกับตี้หอกรุปทำให้เจ้าของตี้หอกรุปคนใหม่ประทับใจอนาคตตระกูลเซียวต้องยิ่งใหญ่จะฮึกเหิมแต่คนอื่นๆกลับไม่อินไปด้วย
ถึงแม้นายหญิงใหญ่อย่างแน่นอน
ที่จริงตระกูลเซียวอยากร่วมมือกับตี้หอกรุปมานานแล้ว แต่ในระยะเวลาที่ผ่านมานี้ตี้หอกรุปไม่สนใจตระกูลเซียวแม้แต่น้อยตอนนี้นายหญิงใหญ่อยากมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์ใหม่ของตี้หอกรุปงั้นเหรอจะเป็นไปได้ยังไง ตอนนี้นายหญิงใหญ่เซียวนั่งเงียบ ทันใดนั้นก็ถามขึ้นมาด้วยความโมโหทำไมเป็นใบ้กันเหรอพวกแกไม่มั่นใจเลยงั้นเหรอว่าจะมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์มูลค่า 10,000 ล้านนี้ได้ ทุกคนมองกันไปมาไม่กล้าพูดอะไร นายหญิงใหญ่ยิ่งโมโหเข้าไปอีกพูดขึ้นวันนี้ฉันจะบอกเอาไว้ว่าถ้าใครสามารถร่วมมือกับตี้หอกรุปได้150 ล้านจะได้เป็นหัวหน้าของบริษัท พูดเช่นนั้นทำเอาทุกคนตกตะลึง นายหญิงใหญ่เผด็จการมาตลอด ดังนั้นจึงไม่เคยมีตำแหน่งหัวหน้าบริษัทมาก่อน อีกทั้งหัวหน้ายังมีอำนาจมากๆผู้สืบทอดคนต่อไปของบริษัทถึงจะมีคุณสมบัติรับตำแหน่งนี้ นายหญิงใหญ่เอาตำแหน่งนี้มาเป็นรางวัลแบบนี้คงหวังว่าจะมีคนกล้าหาญพอที่จะทำเพื่อรางวัลเห็นได้ชัดว่าเธอคาดหวังกับโปรเจกต์นี้ของตี้หอกรุปเอาไว้มาก แต่ถึงตำแหน่งนี้จะดีเอามากๆแต่ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆสำหรับคนในตระกูลเซียวแล้วทั้งต้องได้ทำความร่วมมือกับตี้เหาไหนจะต้องได้เซ็นสัญญา150 ล้านอีกอย่าล้อกันเล่นเลยแม้แต่ให้นายหญิงใหญ่เซียวลงมือเองผู้บริหารของตี้หอกรุปก็ไม่พบเธอหรอก ยิ่งคุยเรื่องความร่วมมือยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย ในห้องประชุมครอบครัวเงียบสงัด นายหญิงใหญ่เซียวเห็นเช่นนั้นก็ถามขึ้นด้วยความโมโหพวกแกเป็นคนรุ่นต่อไปของตระกูลเซียวนะไม่มีใครช่วยแบ่งเบาภาระตระกูลเซียวเลยงั้นเหรอ ขณะจบนายหญิงใหญ่เซียวก็หันไปมองเซียวไห่หลงไห่หลงแกไปจัดการเรื่องนี้ซะ เซียวไห่หลงยิ้มเจื่อนๆแล้วรีบพูดขึ้นคุณย่าตอนนี้แม้แต่ตระกูลหวังเหวินเฟยยังโดนตี้หอกรุปเล่ตะเพิดเลยพวกเราได้กว่าตระกูลหวังจะไปเซ็นสัญญากับตี้หอกรุปได้ยังไง นายหญิงใหญ่เซียวด่าทันทีไร้ประโยชน์ยังไม่ลองก็ปฏิเสธตัวเองแล้ว แกมันไร้ประโยชน์ยิ่งกว่าเย่เฉินอีก ที่จริงนายหญิงใหญ่เซียวก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่เธอไม่ยอมให้ตระกูลเป็นที่สองที่สามตลอดไปหรอกยังไงเธอก็ยังหวังว่าตระกูลเซียวจะสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อีกขั้น อีกทั้งโปรเจกต์ของตี้หอกรุปในครั้งนี้เป็นเพียงโอกาสเดียวเท่านั้น ดังนั้นไม่ว่าจะยากแค่ไหนเธอก็จะไม่ยอมแพ้ เดิมทีเธอคิดว่าเซียวไห่หลงที่เป็นหลานชายจะรับหน้าที่นี้อย่างเต็มใจแต่คิดไม่ถึงว่าเขาจะถอนตัวออกไปแบบนี้ เซียวไห่หลงก็กลุ้มใจมากเช่นกันใครมันจะไปรับหน้าที่ที่ไม่มีทางสำเร็จแบบนี้กันเกรงว่าเขายังไม่ทันเข้าไปในตี้หอกรุปก็โดนเล่ตะเพิดออกมาแล้ว ถึงตอนนั้นไม่ใช่แค่ทำงานไม่สำเร็จยังต้องโดนหัวเราะเยาะอีก ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจไม่ว่ายังไงก็ไม่มีทางตอบตกลงเด็ดขาด นายหญิงใหญ่เซียวด่าเซียวไห่หลงเสร็จ ก็ถามขึ้นมาเสียงดังคนอื่นละไม่มีใครกล้ารับหน้าที่นี้งั้นเหรอ ในขณะนั้นเองเย่เฉินก็ใช้แขนชนเซียวชูหรันเบาๆพลางกระซิบว่าคุณรับหน้าที่นี้เถอะ เซียวชูหรันรีบพูดจะบ้าเหรอตี้หอกรุปไม่มีทางร่วมมือกับบริษัทเล็กๆอย่างตระกูลเซียวหรอก เย่เฉินยิ้มบางๆแล้วพูดอย่างมั่นใจไม่ต้องห่วงคุณทำได้แน่ เซียวชูหรันถามด้วยความประหลาดใจจริงเหรอ เย่เฉินพูดอย่างมั่นใจจริงสิผมคิดว่าคุณทำได้คว้าโอกาสนี้ไว้ต่อไปคุณจะได้มีหน้ามีตาในตระกูลเซียวทำให้คนตกตะลึง เซียวชูหรันเชื่อคำพูดของเย่เฉินไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน เธอยืนขึ้นพลางพูดกับนายหญิงใหญ่เซียว
บทที่ 6 วางเดิมพัน
คุณย่าหนูจะลองดูค่ะ เซียวชูหรันทำเอาคนในตระกูลเซียวช็อกกันหมด ทุกคนคิดว่าเซียวชูหรันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆจะออกหน้าก็ต้องดูเวลาหน่อยสิมาออกหน้าตอนนี้นอกจากตายแล้วยังจะมีจุดจบยังไงได้อีก ตี้หอกรุปเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในเมืองจินหลิงเขาจะมาสนใจตระกูลเซียวได้ยังไงใครไปเจรจาก็ไม่สำเร็จกลับมาทั้งนั้น เซียวไห่หลงพูดดูถูกอย่างอดไม่ได้ชูหรันเธอคิดว่าคนอย่างเธอเนี่ยนะจะร่วมเซ็นสัญญากับตี้หอกรุปได้ เซียวเวยเวยน้องสาวแท้ๆของเซียวไห่หลงและมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องของเซียวชูหรันพูดเยาะเย้ยพี่ชูหรันพี่เป็นใครตี้หอกรุปเป็นใครพี่วู่วามไปเจรจาแบบนี้อย่าทำให้ตระกูลเซียวของเราขายหน้าเลย มีคนพูดเสริมขึ้นใช่มาถึงตอนนั้นถ้าเกิดเธอโดนตี้หอกรุปเล่ออกมาคนทั้งเมืองจินหลิงคงหัวเราะเยาะตระกูลเซียวกันสนุกปากแน่ เซียวชูหรันได้ยินเช่นนั้นทำให้แก้มแดงและรู้สึกอับอายมากๆตั้งแต่แต่งงานกับเย่เฉินสถานะของเธอในตระกูลนั้นตกต่ำลงมากนับวันยิ่งโดนละเลยขึ้นเรื่อยๆเหมือนบีบให้เธอออกไปแม้กรพทั้งพ่อกับแม่ก็หัวเราะเยาะไปกับเขาด้วย เธอคิดว่าหากครั้งนี้สามารถเจรจาโปรเจกต์นี้ของตี้หอกรุปได้เธอคงมีหน้ามีตาในตระกูลมากๆที่สำคัญที่สุดคือพ่อกับแม่จะได้ปฏิบัติอย่างยุติธรรม แต่ตอนนี้ทุกคนหัวเราะเยาะกันหมดทำให้เธออดที่จะถอดใจไม่ได้ เธอจ้องเย่เฉินด้วยความกลัดกลุ้มเธอไปเชื่อคำพูดของเขาได้ยังไงกันถ้ารู้เร็วกว่านี้คงไม่ออกหน้าแบบนี้ เมื่อนายหญิงใหญ่เซียวได้ยินที่ทุกคนพูดก็โกรธมาก ตนถามไปตั้งหลายรอบแต่ก็ไม่มีใครรับหน้าที่นี้ตอนนี้เซียวชูหรันเสนอตัวแล้วคนพวกกลับทำให้เธอเสียกำลังใจอีก ถึงแม้นายหญิงใหญ่เซียวจะไม่ชอบเซียวชูหรันแต่ตอนนี้เธอรู้สึกว่าเซียวชูหรันยอมช่วยแบ่งเบาภาระตนแล้วละไม่เหมือนคนพวกนั้นที่รู้แต่จะทำให้ตนไม่พอใจ โดยเฉพาะหลานที่ตนรักที่สุดอย่างเซียวไห่หลงมันน่าผิดหวังซะจริงๆดังนั้นนายหญิงใหญ่เซียวจึงรู้สึกกับเซียวชูหรันเปลี่ยนไปไม่น้อย เธอจึงรีบพูดขึ้นทันทีในเมื่อคนอื่นไม่อยากทำก็ไม่ต้องพูดไร้สาระแล้วความร่วมมือกับโปรเจกต์ของตี้หอกรุปในครั้งนี้ให้ชูหรันไปเจรจา เซียวชูหรันทำได้ฝืนพูดคุณย่าไม่ต้องห่วงนะหนูจะทำอย่างสุดความสามารถ ทันใดนั้นเซียวไห่หลงก็พูดเย้ยหยันออกมา ทำอย่างสุดความสามารถจะไปช่วยอะไรได้สุดท้ายถ้าทำไม่ได้ก็ทำให้ตระกูลขายขี้หน้าอยู่ดี เย่เฉินถามอย่างยิ้มเยาะเซียวไห่หลง นายพูดไม่ดีแบบนี้กับชูหรันเพื่ออะไรหรือนายคิดว่าตระกูลเซียวไม่มีคุณสมบัติพอที่จะร่วมมือกับตี้หอกรุป เซียวไห่หลงคิดไม่ถึงว่าไอ้คนไร้ประโยชน์อย่างเย่เฉินจะกล้าปริปากพูดในการประชุมของตระกูลอีกทั้งยังเป็นการพูดประจบด้วย เมื่อมองนายหญิงใหญ่เซียวเธอมีท่าทีโมโหเล็กน้อยเขาจึงรีบอธิบายทันทีฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นฉันแค่คิดว่าเซียวชูหรันไม่มีทางเจรจาสำเร็จก็แค่นั้น เย่เฉินยิ้มแล้วถามเขาแล้วถ้าเกิดชูหรันเจรจาสำเร็จละเรามาวางเดิมพันกันหน่อยไหม เซียวไห่หลงพูดเย้ยหยันเอาสิเดิมพันก็เดิมพันคิดว่าฉันกลัวนายงั้นเหรอนายว่ามาสิว่าจะเดิมพันอะไร เย่เฉินพูดถ้าชูหรันเจรจาสำเร็จนายต้องคุกเข่าก้มหัวให้ฉัน3 ครั้งต่อหน้าทุกคนในบ้านแล้วพูดดังๆว่าฉันผิดไปแล้วแต่ถ้าชูหรันเจรจาไม่สำเร็จฉันจะทำทุกอย่างที่พูดมาให้นายเองนายคิดว่าไง ฮ่าฮ่าฮ่าเซียวไห่หลงหัวเราะร่าขึ้นมาทันทีแกนี่มันรนหาที่ตายจริงๆได้ฉันจะพนันกับนาย เย่เฉินพยักหน้าอย่างพอใจพลางพูด ทุกคนในที่นี้เป็นพยานนะถ้าใครกลับคำขอให้พ่อแม่ปู่ย่าตายให้ดังฟังชัดเกรงว่าพอเซียวไห่หลงแพ้แล้วจะกลับคำพูดเช่นนั้นเซียวไห่หลงไม่กล้ากลับคำแล้วจริงๆเพราะถ้าเป็นแบบนั้นก็เท่ากับแช่งย่าเขามันเท่ากับว่าให้นายหญิงใหญ่ตายไม่ใช่เหรอเมื่อถึงตอนนั้นนายหญิงใหญ่เซียวไม่ปล่อยมันไว้แน่
เย่เฉินตั้งใจพูดคำว่าย่าตาย
ได้เซียวไห่หลงไม่รู้ว่าเย่เฉินวางกับดักไว้แต่กลับคิดว่ายังไงตัวเองก็ไม่มีทางแพ้แน่นอน เขาจึงยิ้มแล้วพูดทุกคนเป็นพยานฉันจะรอนายมาคุกเข่าก้มหัวให้ฉัน เซียวชูหรันตกใจและขยิบตาให้เขาแต่ไม่คิดว่าเขาจะเมินเฉย นายหญิงใหญ่เซียวไม่ได้สนใจการเดิมแบบนี้พันนี้นะที่เธอเป็นห่วงที่สุดก็คือจะเข้าไปอยู่ในรายชื่อผู้ร่วมมือของตี้หอกรุปได้หรือไม่ถ้าหากทำได้อย่าว่าแต่ให้เซียวไห่หลงคุกเข่าให้เย่เฉินเลยแม้แต่ให้เซียวไห่หลงเรียกเย่เฉินว่าพ่อเธอก็ไม่แคร์แม้แต่น้อย เธอจึงพูดขึ้นวันนี้ประชุมกันแค่นี้ชูหรันแกมีเวลาแค่3 วันในการที่จะได้สัญญามาเลิกประชุม กลับถึงบ้านพ่อตาแม่ยายก็ด่าเย่เฉินกับเซียวชูหรันทันที แม่ยายมาหลันโพล่งพูดออกมาอย่างร้อนรน ชูรันแกบ้าไปแล้วเหรอไปเชื่อคำพูดของเย่เฉินได้ยังไงสติเลอเลือนตอบรับหน้าที่นี้มาได้ไงฮะ พ่อตาเซียวฉางควรก็ดูด่าเย่เฉินเช่นกันเย่เฉินนะเย่เฉินเจ้าคนไร้ประโยชน์นี่ทำลายลูกสาวฉันซะย่อยยับเลย จากนั้นพ่อตาก็พูดด้วยสีหน้าโมโหถ้าชูรันมาสามารถเจรจาความร่วมมือกับตี้หอกรุปได้ต้องโดนคนในตระกูลเบียดเบียนแน่ ส่วนแกก็ต้องคุกเข่าก้มหัวให้เซียวไหหลงต่อหน้าทุกคนถึงตอนนั้นแกไม่คิดว่าฉันจะขายขี้หน้าบ้างหรือไง เย่เฉินพูดอย่างจริงจังพ่อครับแม่ครับขอแค่ชูรันเจรจาสำเร็จทุกอย่างก็จะคลี่คลายไม่ใช่เหรอ เจรจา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 กับผีน่าสิ พ่อตาด่าเป็นชุดแกรู้ไหมว่าตี้หอกรุบเก่งกาจแค่ไหนพวกเขาจะมาสนใจตระกูลเซียวได้ยังไง เย่เฉินพูดอย่างยิ้มยิ้มไม่แน่เขาอาจจะสนใจก็ได้นะครับผมคิดว่าชูรันไม่มีปัญหายังไงก็สามารถเซ็นสัญญานั่นได้แน่นอน แม่ยายพูดดูถูกอยู่อีกด้านแกคิดว่างั้นเหรอแกคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของตี้หอกรุบเหรอเป็นแค่คนไร้ประโยชน์ช่วยอะไรก็ไม่ได้ยังจะกล้าคุยโวโอ้อวดอีก
ขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ช่อง Mawin Studio เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ